หลวงปู่สวงหรือขุนแผนหลวงปู่สวงอุ้มไก่ ตอนนี้ผมมารีวิวแนะนำพระเครื่องนะครับ อันนี้ก็คือ เห็นรูปลักษณะแล้วก็คือหลวงพ่อปู่ทวดนะครับ คือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ องค์หลวงปู่ทวดหนึ่งองค์นี้ก็สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เห็นท่านั่งกรรมฐานแล้วก็มีอยู่องค์เดียวนะครับ ในประเทศไทย ต่อมาก็คือเหรียญกษัตริย์นะครับ อันนี้คือรูปเหรียญของกษัตริย์ ก็รีวิวแบบไปไวนะครับ อันนี้ก็คือตะกรุดของหลวงพ่อรวยนะครับ ตะกรุดของหลวงพ่อรวยวัดตะโก แล้วก็มาถึงไฮไลท์พิเศษนะครับ นี่ก็คือขุนแผนหลวงปู่สวงหรือหลวงปู่สวงนะครับ วัดภูตะแบงนะครับ ศรีสะเกษหรือปู่สวงที่เราเรียกกันว่าหลวงปู่เทวดาเดินดินนะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นที่หนึ่งขุนแผนอุ้มไก่นะครับ ด้านหลังก็จะสลักว่าหลวงปู่สวงศรีสะเกษนี่รุ่นที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นขาวๆไอ้ที่ขาวๆนั่น ตอนผมได้มาใหม่ๆก็ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นสีขาวนะครับ นี่คือหลวงปู่สวงรุ่นอุ้มไก่รุ่นที่หนึ่งนะครับ วัดภูตะแบงนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะอ่านไม่ออกนะครับ ก็จะสลักเป็นแนวโนนนะครับ ด้านหลังสลักเป็นแนวโนนว่าหลวงปู่สวงนะครับ ส่วนด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับ ตอนผมได้เหรียญหลวงพ่อมาใหม่ๆ ก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ขึ้นสีขาวนะครับ ขึ้นปูนสีขาวหรือว่าแปรสภาพมีขาวเล็กๆนะครับ นี่ครับก็คือ เหรียญอีกเหรียญหนึ่งของหลวงปู่สวงรุ่นที่หนึ่งนะครับ ขุนแผนอุ้มไก่ นะครับ สรรพคุณก็คือทำมาค้าขึ้นทำมาค้ากิน นะครับ เป็นเหรียญ ขุนแผนที่เรารู้จักก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นขุนแผนที่เล่นสาวได้อย่างเดียวนะครับ ก็เป็นขุนแผนที่ อุ้มไก่ บอกให้รู้เตือนสติให้รู้ว่าเราต้องตื่นแต่เช้าเหมือนไก่ออกทำมาหากิน นะครับ นี่คือ สรรพคุณของ ขุนแผนอุ้มไก่หลวงปู่สวง หรือหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ก็ขอจบคลิป สั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ